เนี่ย เหนื่อยหรือเปล่า ตั้งแต่วิ่งมานี่ยังไม่ได้หยุดเลย เนี่ยเนี่ย
นี่ครับผู้ชายครับพอได้แล้วเป็นเงี้ยครับ
ยิ่งเหนื่อย พูดยิ่งเหนื่อยอยู่พูดพูดพูดอยู่นั่นแหละ
เออ ไม่รู้ไปทำอะไรมาแล้วทำเหมือนไปด้วย
ภาษา
นั่นแหละมีปลอกเลยครับ
ภาษา เมียจ๋า
ส่งเลย
รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผัวออกมาจ้ะ นะรอพี่ตรงนี้ก่อน
เร็วๆสิ
พี่ขอโทษพี่ผิด เดี๋ยวพี่มานะ
สักวันหนึ่ง พ่อจะเล่าเรื่อง
เด็กพ่อมีเรื่องอะไรในใจ
สักเรื่องอะไร
ค่ะ
บอกผมฉันได้ทุกเรื่องเลยนะเบค่ะ
เอาไว้เวลาว่างๆนะลูกนะ
ค่ะ
ตอนนี้ เราจะต้องชำระบัญชีแค้นกับไปคุณสงครามซะก่อน
เพคะเสด็จ
ถวายบังคมพระยาค่ะ กระหม่อมฉันสยม มากราบเท้าพระบิดาเป็นเครือรัตแล้วพระยาค่ะ
สยม
เสด็จพ่อ
หมดเรื่องลูก
พระยาค่ะ
ทองหยอดรับรางวัลครับทองหยอด
พ่อ
หน้าเวทีครับ
กลับมาแล้วเหรอเพคะ
ว่าสีโท
ไปที่หลังก็ได้วะ
ขอบคุณครับ
แก่ขึ้นเยอะเลย
ของพี่ ของพี่บ้าง
เจ้าของรางวัลครับที่มอบให้กับ
โอ้ป้าก็
พระเอกทองหยอดคงเก่านะครับ
สยมโตแล้วมันตั้งหลายปีแล้วอะป้า
เวลานิดหนึ่ง
เออ นี่คะ
ขอเวลานิดครับขอบคุณครับเอาทองหยอดรับรางวัลอีก เฮ้ย ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้กับศิลปินในทีมงาน
เร็วๆสิเขารออยู่เนี่ย
ของศรรามน้ำเพชรนะครับ
รู้แล้ว
เออระเหยรอช้า
เดี๋ยวคืนนี้เราแสดงกันจบเรื่องเลยครับเราแสดงกันยันเลิก
เดี๋ยว
นะครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องชาวอยุธยาจะชมคอนเสิร์ตศรรามครับสิบเอ็ดมิถุนาครับที่หลวงปู่ทวดครับก่อนถึงอ่างทองสายเอเชียครับพี่น้อง
บูเหรอครับ บูบูรางวัลลูก
พ่อครับ
สยม
เป็นไงบ้าง
พ่อดีใจเหลือเกิน ที่เจอเจ้า
เออ
ใครกันเนี่ยป้าโท
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ค่ะเสด็จพ่อ
มานี่ก่อนนะลูก ว่าไงลูก
เสด็จพ่ออย่าบอกนะว่า เสด็จพ่อของเครือรัตน์มีเมียเด็กแล้วอ่ะพี่ค่ะ
ไม่ใช่หรอกลูก
เอาแล้วนี่ใครอ่ะพี่ค่ะ
อันนี้คือน้องสาวเจ้าเองมีชื่อว่าเชียงทอง
น้องสาว
ที่ตอนเด็กๆเจ้าคิดจะฆ่าไงล่ะลูก
จริงเหรอพี่ค่ะ
จริงสิลูก
นี่ยังไงลูกนี่ไง
โอ้โห งามโปรดเลย
งามยังไงงามโคตร
เชียงทอง
พี่ชายเหรอเนี่ย พี่ชายเพคะ
โถ พี่ขอโทษนะตอนเด็กๆเนี่ยพี่สยมนะคิดจะฆ่าเจ้า ถ้ารู้ว่าโตมาแล้วสวยแบบนี้นะไม่ทำหรอก
อ๋อ
ยังไม่หายพิการอีกเหรอ
หายแล้ว
ในปากเนี่ยยังเบี้ยวอยู่เลยยังแบะอยู่เลยเนี่ย
อันนี้ธรรมชาติ ไปตลอดชีวิต
อ๋อ
เสด็จพี่ถามบังคมด้วยเพคะ
พี่ขอโทษนะ เจริญสุขเธอ
จะกลับมาก็ดีแล้วลูกสยมกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อลูก
เดี๋ยวก่อนพี่ค่ะเสด็จพ่อกระหม่อมฉันนี่ไม่ได้กลับมาแค่คนเดียวนะพี่ค่ะ
ทำไมล่ะลูกเจ้ากลับมา
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย กระหม่อมฉันมีเมียแล้วพี่ค่ะ
มีเมียแล้ว
ใช่พี่ค่ะ
ไหนว่าไงนะ จากไปตั้งหลายปีพอกลับมาต้องพาเมียมาฝากเลยนะเพคะ เดี๋ยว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 
เออแต่นะเชียงทอง
ทำเป็นแล้วนะ
ยาติโบก็ถามเลยแปลกๆแบบดูนี่ยังไม่เคยเลย
อ่า
เอาละลูก
เดี๋ยว
ไหนแล้วเพคะ
กระหม่อมฉันจะออกไปพาเมียมาข้างนอกนะพี่ค่ะ
ก็ดี ก็ดีเหมือนกันลูกพ่อจะได้รับสะใภ้ไป
นะเนี่ย เมื่อยจะตาย
รอดูนะป้าสีโบ รอดูนะ
อ่าดู
อยากจะรู้สิว่าเขาเป็นใคร
สาวสวยหรือเปล่าอ่ะ
ก็เดินมาสิออกมารับแล้วเนี่ย ยืนยืนรออะไร มาสิ หมดที่มันได้อะไรเนี่ย
หนาวอ่ะ
ไม่ผิด เข้ามา ยืนอยู่นั่นแหละ เข้ามาสิ จะไม่เข้ามาอีก
ไหนเนี่ยไหนเนี่ย
คนไหนได้ลูกฮะ
นั่งตรงนี้เนี่ย ภาษา กลับว่าเสด็จพ่อของเรือรัตของเราสิ
ถวายบังคม โอ้โหสวยจริงๆเลยหนู สายลม
ว่าไง
คนนี้
จะหมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ เธอเป็นใครกันเนี่ย
ฉันจะบอกความจริงให้เธอได้รู้นะอุรสา ความจริงแล้ว เราเองเนี่ยมีชื่อว่าสยม เป็นลูกชายของเสด็จพ่อขุนเครือรัตน์
ดีแล้วดีแล้วมาอุ่นเนื้อ อ่ะเป็นอะไรไป
อุรสา จะตกใจทำไมเล่า
แปลกๆนะสิแม่คะ เสด็จพ่อ มีอะไรหรือเปล่าเพคะ
นั่งต่ออุรสา
นั่งลงนะลูก ถอยหลัง นั่งคิด
อุรสา
นั่งลงก่อน
จะกลัวทำไม
นี่ฉันทำผิด ไปแล้ว
หมายความว่ายังไง
เหมือน มา ที่แมวขยำนี่มันเป็นกรรม ของหนู
ผู้หญิงคนนี้ท่าทางแปลกๆนะสิเพคะ
นี่เมื่อ แมวเจอหนู ฉั ควรจะอยู่หรือนี้ ถ้าเธอจะไม่ใช่คนเมืองไง หรืออยู่ ขออยู่ที่นี่คงจะไม่มีทางสู้ ไม่ควรเอารัก มาผูก กับไอ้ลูกศัตรู
อุรสาทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
มันหมายความว่ายังไง นี่ก็ศัตรู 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 อยู่ไม่ได้แล้ว
อุรสา เออ หลงพูดลานะพี่ค่ะไปก่อนนะป้าสีโมอุรสารอพี่ก่อน อุรสา
พูดจาแปลกๆผู้หญิงคนนั้น ต้องไม่ใช่คนเมืองไงแน่ๆเลยเบียค่ะ ยังไงเบียคะ
ขอเดชะพะยะค่ะ ตอนนี้เจ้าขุนแผนมาตั้งกองค่ายอยู่ที่หน้าเมืองเราแล้วพะยะค่ะ
ขุนแผน
แม่พะเยา
หายหัวอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง
ขุนแผน
หน้าแตกแล้วมึงอะ
แห่งแคว้นพะเยา
เสด็จพ่อ ในเมื่อขุนแผน ยกทัพมาในครั้งนี้ ควรทำสิ่งใดต่อไปแล้วเบียคะ
สำหรับ ขุนแผนหนุ่มเจ้าสำราญ ต้องใช้ผู้หญิงเป็นตัวล่อเพราะฉะนั้น เชียงทองโอ้โหมานี่เลย
เรื่องแค่นี้เองได้สิคะเสด็จพ่อ ไม่เกินความสามารถของ
เราไม่เองลูก
ป้าโบ ต้องพึ่งป้าแล้วนะ
เราฟังข่าวศึกนึกเห็นช่องเห็นชัยของคลอง ง่ายๆ เพียงใช้เล่ห์เท บาย ให้พวกเชียงรายมันป่วน
ไม่ร้องเหรอ
กองทัพพะเยา มันเข้ามาแข่ง นำโดยขุนแผนหนุ่มชะกาจ ต้องใช้แรงกลมนสวัสดใช้ความสามารถล้วนๆต้องใช้ความสวย
เพคะเสด็จ
ไปต่อรองไปรับ สมอง ให้รวย
บอกให้เพียงพอ จะทำให้สุดความสามารถเลยเบคะ
สองพ่อลูกตอนนี้ครับคิดวางแผนแล้วครับพี่น้อง
ติดตาม
ลูกหอกน้ำรำแผ่นจะล้างแค้นเข็นฆ่า
แพง
ทัพพะเยา ก้าวล้ำหน้ามันเก่งกล้าทั้งปวน หัว กระเบือถูกมัดด้วยเชือกมันก็เกลือกนอนกลิ้ง สัญชาติผู้ชายน้ำใจหญิงต้องใช้เล่ห์หญิง ล้วน ไม่ลูกระเบิดทำลาย จะไปเป็นสาย
ลนสองร้อง
ชนวน
เฮ้ย โชคดีลูก
จะทำให้ผลสำเร็จหรือไม่ครับพี่น้อง
เชิญเสด็จพี่ค่ะ ไปดิ เฮ้ย ไปนี่ดิ อะไรเนี่ย